สวัสดีครับทุกคนสัปดาห์นี้นะครับจะมา ฝึกกันในการสร้างกล้ามเนื้อนะครับและการทรงตัวนะครับ วันนี้คุณครูจะ มาสอนในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อและการทรงตัวนะครับฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมคือ เชือกเทควันโดก็ได้นะครับเชือกคาดเอวหรือสายคาดเอวนะหรือถ้าไม่มีใช้เข็มขัดนะครับอันนี้เข็มขัดนะเดี๋ยวฟังจะใช้เข็มขัดถ้าเข็มขัดทุกคนจะหาได้ง่ายขึ้นนะครับใช้เข็มขัดก็ได้นะครับส่วนพี่ที่มีสายคาดเอวอยู่แล้วใช้สายคาดเอวก็ได้นะครับ ทำอย่างไรนั้นนะครับคลิปนี้ให้ฝึกที่บ้านนะครับโดยไม่ต้องบันทึกคลิปส่งคุณครูนะครับให้ฝึกทำตามคุณครูเพื่อเป็นการสร้างกล้ามเนื้อและฝึกการทรงตัวนะครับพร้อมนะครับ จับเชือกนะครับเออจับ เชือกหรือเข็มขัดนะครับเราจะใช้เท้าเรานะครับ ใช้เท้านะครับ เหยียบลงไป หารเชือกให้เท่าๆกันนะครับหารสองนะให้ทบตรงปลายแค่นี้เองนะครับกระดกปลายเท้าขึ้นอันนี้นักเรียนจะได้เห็นชัดนะครับ แล้วก็จับให้อยู่ข้างเข่าด้านนอก งอเข่าขึ้นเหมือนท่าไซด์คิกครับนะครับจับสายให้แน่นนะลูกกระดกนิ้วเท้าขึ้นดึง นะครับละค้างไว้สิบวินาทีนับพร้อมกัน ห้า ทุน เซต เน็ตทะสุดยะสุดอยู่กบ ยืนอาหบ ยืนเห็นไหมครับยืนติดกำแพงก็ได้นะครับมี ฝั่งอีกด้านหนึ่งไว้ประคองจับนะครับ อีกท่าหนึ่งคือยืดขาไปนะครับมือยังจับจับเชือกหรือจับ สายเข็มขัดอยู่ให้ขาตึงเลยนะครับค้างไว้สิบวิห้า ทุน เซต เน็ตทะสุด ยะสุดอยู่กบ ยืนอาหบ ยืนถูกต้องครับดึงกลับมา แล้วค่อยๆวางลงนะครับ ระวังล้มนะครับถูกต้องครับต่อไปเปลี่ยนข้างนะครับนักเรียนก็สลับเท้าทำเหมือนเดิมครับ สลับข้าง เอามือไว้ข้างเข่าด้านนอกนะครับ ด้านนี้จะหันหลังให้นักเรียนดูนะครับ มือจับประคองทรงตัว เข่างอก่อนหน้า ทุน เซต เน็ตทะสุดยะสุด อยู่กบ ยืนอาหบ ยืนต่อไปยืดขาออกครับแขนไม่ปล่อยทรงตัวขาตึงหน้า ทุนให้สูงขึ้นครับเซต เน็ต ทะสุด ยะสุดอยู่กบ ยืนอาหบ ยืน ดึงกลับครับค่อยๆวางลง นี่เป็นการฝึกการทรงตัวนะครับแบบง่ายนะเพราะเรามีกำแพงอยู่ด้านข้างนะครับคอยจับประคองต่อไป เหมือนเดิมเลยครับเปลี่ยนข้าง ทีนี้ ลองไม่ต้องจับนะครับไม่ต้องจับฝั่งกำแพงยืนทรงตัวด้วยตัวเอง ดึงนะครับ หรือถ้านักเรียนว่ายากนักเรียนจับก่อนก็ได้ครับค่อยๆจับทรงตัวได้ก็ปล่อย ทรงตัวไม่ได้ก็จับ สิบวิครับหน้า 둘 셋 넷 여섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 ต่อไปยืดออกครับ ค่อยๆนะค่อยๆจะล้มก็แตะ นะครับล้มก็จับไม่ล้มก็ปล่อยได้ หน้า 둘 셋 넷 여섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 ถูกต้องครับ ค่อยๆวางนะครับเห็นไหมครับอย่างฟักทองถ้าจะล้มก็แตะถ้าจะล้มก็แตะประคองไว้ต่อไปเปลี่ยนข้างครับ เปลี่ยนข้างนะครับ ค่อยๆนะครับ ถูกต้องครับ เปลี่ยนข้างนะข้างนี้ครูฟักทองไม่มีอะไรให้จับเลยทรงตัวหน้า 둘 셋 넷 여섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 ต่อไปยืดขาออกนะครับ ยืดขาออกนะครับ 하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 กลับครับค่อยๆวาง อ่านี่คือการฝึกการทรงตัวนะครับอุปกรณ์ง่ายๆเข็มขัด สายคาดเอวนะครับถ้าไม่มีสายคาดเอวใช้เข็มขัดแทนได้นะครับฝึกง่ายๆข้างละสิบวินะครับสลับไป สิบวิ ในสองท่างอเข่าก่อนสิบวิงอเข่าเสร็จยืดขาออกอีกสิบวิแล้วก็เปลี่ยนข้างนะครับลองฝึกดูนะครับคลิปนี้ง่ายๆ การทรงตัวและการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับไม่ต้องบันทึกคลิปส่งก็ได้นะครับคลิปนี้ขอนักเรียนฝึกไปอยู่ที่บ้านนะครับเราไปเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ